สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas นะครับ ก็มา ก็รีวิวนะครับ รถโล่เวหาเลเวล3ก็เป็นของรางวัลจาก อีเวนต์ได้เปรียบเชิงกลยุทธ์นะครับ ก็ผมได้มาแล้วนะเจ้ารถพาหนะคันนี้ ก็มีอะไรบ้างนะก็ นี่เลยนะครับ สามารถอัปเกรดได้สูงสุดแค่เลเวล3เท่านั้นนะครับ ความสามารถของมันนะก็อัตราเขาเรียกว่าอะไรความเร็วสูงสุดก็ 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อัตราการเร่ง 2.36 แล้วก็เกราะตัวถังรถเนี่ย 12,555 แล้วก็กระสุนไม่จำกัด โอ้โห เกราะนี่คือเยอะมากเลยนะครับ 12,000 เนี่ย เยอะมาก ถ้าเราใช้โดรน Bumblebee หรือ โดรนอื่นๆนะครับ ที่มันป้องกัน การโดนโจมตีได้เนี่ย มันก็จะทำให้พาหนะคันนี้อึดขึ้นมากเลยนะ ก็รถคันนี้ก็มีสีสันให้เลือกนะครับ ก็แค่นี้เอง มันเปลี่ยนสีแค่ตัวรถอ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนสีปืนด้วย <laughs> นะ มันไม่เปลี่ยนสีปืน มันเปลี่ยนแค่ตัวถังรถ ดู รถมันสวยนะ มันเหมือนรถยุคอนาคตเลยอ่ะ เหมือนรถสงครามยุคอนาคตนะครับ เสียดายอย่างหนึ่งก็คือปืนนะครับ ปืนนี่คือธรรมดามากเลย ความรู้สึกของผมนะ แล้วก็มันมีแค่กระบอกเดียวนะ ปืนมีแค่ปืนกล มันไม่มีปืนบอมปืนยิงจรวดอะไร ก็ถ้าจะส่งออกไปก็ 507,520 นะ โคตรแพงเลย โอ้โห ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่รถจอดอยู่ อย่างสวยเท่มาก สังเกตดูนะครับว่าหน้ารถเนี่ยคือมันจะทำใหญ่มากเลยนะ หน้ารถเนี่ยโคตรใหญ่ แล้วดู รถมันสูงด้วย นะ ทำออกแบบมาดีนะ ผู้พัฒนาเกม รถสวยสวยมาก เราไปขึ้นรถกันดีกว่า มาลองใช้กัน อ๋อ นี่ครับ รถมันเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวดู ดิฟโคตรดีอ่ะ บอกตรงๆ รถแรงมาก ดิฟดีด้วย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ทำไมรถในเกมหลายหลายคันแล้ว หลายคันหรือเกือบทุกคันก็ไม่รู้ มันดิฟเก่งเหลือเกิน มันดิฟดีมากอะดูดิ ดิฟจนน่ารำคาญนะ ดิฟได้ ดิฟดี เรามาลองปืนกันดีกว่านะครับ ปืนนี่ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ผมความรู้สึกผมนะรู้สึกว่ามันกาก นะ รู้สึกว่ามันกากมาก <laughs> จะชอบก็แค่รถมันขับเร็วนะแล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกตัวถังรถเนี่ยคือสวยงาม โอ้โห เบิ่มปา เดี๋ยว รอรถตำรวจหุ้มเกราะมาแล้วผมก็จะ เทสว่ามันยิงเข้าไหม แต่ตำรวจยิงเราไม่เข้านะ เพราะรถเรามันเป็นเหมือนรถทหารอะเหมือนรถ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรถทหารที่มันมาจับเราตอนห้ามาไม่ใช่มาจับเรามาฆ่าเราอะตอนติดดาว 4-5 ดาว ที่มันเป็นรถ สี่ล้อหุ้มเกราะ โอ้ แนะนำว่าอย่าให้โดนระเบิดนะครับโดนระเบิดแบบใกล้ๆเนี่ย คือเกราะ รถมันจะลดลงไป ทำอะไรเราไม่ได้ครับยิงเราไม่เข้า <laughs> ปืนอาวุธเล็กของตำรวจเนี่ยยิงเราไม่เข้า ทหารก็น่าจะยิงไม่เข้าเหมือนกันแหละ เดี๋ยวต้องลองดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้โอ้ติด ไปไหนหมดเนี่ยตำรวจ โอ้ ยิงก็ไม่เข้า <laughs> เนี่ยติดใจปืนอ่ะ ขัดใจมาก มันไม่แรงเลยอ่ะ อ้าวขับไปไหนเนี่ยพี่ อยู่นี่โว้ย บุม3 ดาวอยู่เลย ดู <laughs> รถแม่งดิบดีเหลือเกิน โอ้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  ขับแรงจังเลยคุณตำรวจ4 ดาวแล้ว ปืนร้อนปืนร้อน นี่นะลองดิว่าจะยิงเข้าไหมนะรถหุ้มเกราะ เข้าไหมวะเนี่ยเอ้า เฮ้ยเข้าเว้ย ยิงเข้ายิงเข้า แต่ยิงโคตรนานอะเสียลมมาก แล้วปืนก็ร้อนไวเหลือเกิน อ่ะรอไป5 ดาวแล้วเรียบร้อยครับ อย่าระเบิดใกล้ๆสิโอ้โห ดูดิเกาะรถไปเกือบครึ่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอรถถัง หรือเครื่องบิน เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เครื่องบินมาแล้ว ไหนวะ โอ้เครื่องบินอยู่สูง เวน ซ่อมก่อน โอ้ใครเอาแท่ง barrier มาตั้งไว้เนี่ย แถวนี้ไม่ได้มีม็อบนะเว้ยโอ้ย โหมันตั้งปิดหมดเลยอะ เดี๋ยวลองเฮ้ยเห็นรถทหารละ รถทหาร ยิงเข้ายิงเข้า ยิงเข้านะครับ ดูดิ ยิงจนปืนร้อนอ่ะ เฮ้ยทหารยิงเราไม่เข้าว่ะ <laughs> เฮ้ยรถคันนี้แม่งขี้โกง รถแม่งโคตรขี้โกง โอ้ย แต่มันไม่สามารถกันจรวด missile ได้นะ เอ้า มันทำไมไม่เล็งยิง โหบินสูงเกิน เฮ้ยยิงเข้ายิงเข้า ยิงเข้านะครับ ไม่ได้ละ เกาะรถควบเลย เอาเป็นว่ายิงเข้านะ แต่ยังไม่เห็นรถถังเลยรถถังก็น่าจะยิงเข้าเหมือนกันแหละ ยิงคนโคตรนานเลย อ้าวทำไมยิงเข้าแล้วอ่ะ อ้าวแล้วทีนี้อย่างนี้ยิงไม่เข้า คืออะไรวะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไม่เข้า ตาย โอ้ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ เฮ้ยเนี่ยรถผมเกาะมาแล้วเดี๋ยวขอลองหน่อย เฮ้ยมันยิงเราเข้าเหมือนกันว่ะ ปืนเหมือนกันแหละปืนกลของรถตำรวจกับของเราเนี่ย แต่ของเราแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ โอ้โห GG ปืนกากมากเลยรถคันนี้มีดีก็ เกราะตัวถังนะที่เยอะมากๆเลย แล้วก็โดนปืนของตำรวจ กับปืนทหารเนี่ยปืนกล ที่ตำรวจกับทหารใช้น่ะ ยิงไม่เข้านะ แย่แย่แย่ เสียรถไปเลยนะครับรถราคา 500,000 กว่าบาท <laughs> โอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Channel ของผมด้วยแล้วก็เลือก กดกระดิ่งนะแล้วก็เลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลย นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับเพจ Facebook ผมด้วยนะชื่อว่า SAKDA TV นะแล้วก็ผมได้สร้างกลุ่มมีชื่อว่า Gang Domination Thailand ก็กลุ่มนี้เอาไว้พูดคุยเกี่ยวกับเกม Gangstar แล้วก็เกม Gang Domination ที่กำลังจะมา ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ <laughs> ก็ใครสนใจก็กดสมัครเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะกดรับเข้ากลุ่มมานะ ก็ กลุ่มนี้ก็จะเงียบเหงานิดนึงนะเงียบเหงามากๆ <laughs> ไม่ค่อยมีคนคุยกันเลยนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะก็สามารถโดเนทมาได้นะครับทางแอป True Money Wallet หรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการ สมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube จะมีเรทราคาให้3เรทราคานะก็จะขึ้นภาพไปดูเลยตามนี้นะครับ กด stop อ่านดูเอานะตามแต่สะดวกเลยของ ท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะครับ แฟนๆ บายบาย